เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆชมและซื้อเลือกอยู่ครับ บ้านสวยหลังใหญ่พื้นที่กว้างขวางครับ แล้วราคาไม่แพงด้วยนะครับ หลังนี้ขายเพียง 2,190,000 บาท ติดถนนลาดยางครับถนนใหญ่เดินทางสะดวกสบายแน่นอน น้ำไหลไฟสะดวก โครงสร้างไม่แตกไม่ร้าวไม่ทรุดโทรมเหมาะรีโนเวทอยู่อาศัยครับ สภาพยังดี หลังใหญ่กว้างมากเลยครับ ราคาสุดคุ้ม พื้นที่ 1 งานกับอีก 20 ตารางวาครับ พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน 235 ตารางเมตร มี 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ ห้องโถงกว้างขวางมาก ห้องครัวมีให้พร้อมครับ ระเบียงด้วยไว้นั่งเล่นรับลมชมวิวกันได้สบายๆ บรรยากาศก็ดีครับปลอดโปร่งโล่งสบาย จอดรถได้หลายคันนะครับ พื้นที่ใช้สอยเยอะ โครงสร้างไม่แตกไม่ร้าวอาจจะมีเปื้อนบ้างนะครับก็ตามอายุการใช้งานครับ อยู่ใกล้รถไฟ ใกล้โรงพยาบาล ใกล้สถานศึกษาปั๊มน้ำมัน คาเฟ่ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกเพียบครับ ไม่เปลี่ยวไม่กันดาร ใกล้โลตัส มิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟพร้อมนะครับ มีบริการยื่นกู้ให้ด้วย เครดิตดี มีเงินเหลือหลายแสนเลยทีเดียว ขายต่ำกว่าราคาประเมิน 2,190,000 บาทครับ คุ้มๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง แปลงนี้อยู่ตำบลแม่ยม อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ หลังใหญ่ทำเลดีครับ อยู่ในตัวเมือง มีพิกัด GPS ให้ด้วยนะครับ อยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ กดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้ ติดต่อเจ้าของได้เลยครับ ทางเราเพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อเท่านั้น ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ